สวัสดีครับ ผมช่างดินนะครับ จากเพจบ้านมีรักรับเหมาต่อเติม วันนี้ผมมาดู รอยรั่วนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่า บ้านของลูกค้าซื้อมา ก็น่าจะสัก 2 ปีแล้วมั้งครับ2 ปีแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาอยู่นะครับ ก็มีการตกแต่งต่อเติม ทีนี้ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ ก็จะให้ผมมาทำการซ่อมน้ำรั่วตามขอบหน้าต่าง ขอบประตู ขอบวงกบ เพราะว่าบ้านลูกค้าเป็นบ้านหลังริมนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังริม ทีนี้ทาวน์เฮาส์หลังริมข้อดีก็คือมีหน้าต่างข้างบ้านนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีหน้าต่างข้างบ้านก็จะดูโปร่งโล่งสบาย แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงนิดนึงเรื่อง น้ำอาจจะซึมเข้ามาตามขอบผนังขอบหน้าต่างได้นะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูว่า น้ำมันรั่วจริงไหม นะครับ ก่อนที่เราจะซ่อมเราก็ควรที่จะทดสอบก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ เอาเครื่องมือมาตรวจเช็คความชื้นด้วยนะครับ เพื่อการซ่อมการแก้ไข พอเราซ่อมแก้ไขเสร็จเราก็จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า การงานที่เราได้ซ่อมไปแล้วนะครับ มันถูกต้องหรือเปล่า มันยังมีน้ำรั่วอยู่ไหมนะครับ เพราะ ในเรื่องของน้ำรั่วเนี่ยมันมีความสำคัญมาก คือถ้าความชื้นเราเข้าไปในคอนกรีตได้ แล้วส่งไปถึงเหล็ก มันก็จะทำให้เหล็กเกิดออกไซด์ ถ้าพูดง่ายๆคือเกิดสนิมขึ้นมานะครับพอเกิดสนิมขึ้นมาเหล็กมันก็จะค่อยๆบวมออกบวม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 แล้วสุดท้ายมันก็จะดันปูนจนแตกออก บ้านเราก็จะเกิดความเสียหายและจะทำให้ เราจะต้องซ่อมเยอะนะครับ ซ่อมแพง เพราะนั้นการแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ต้องทำเลย เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คครับว่าไปเช็คกันยังไง อันนี้เป็นหน้าตาเครื่องมือตรวจความชื้นนะครับ มันจะมีตัวโผล่2ตัวนะครับ ปลายแหลมนะ แหลมมากเลย ผมลองจิ้มดู เจ็บอยู่นะครับ คือมันแหลมนะ ก็เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ตัวโผล่ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถวัดความชื้นได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้วัสดุชนิดอื่นๆนะครับ แต่ว่ากรณีนี้เราวัดที่คอนกรีต เราก็จะใช้โหมดตัว B นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวัดยังไง อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับ ผมเพิ่งเปิดเมื่อสักครู่นี้เนาะโอเค ผมเพิ่งเปิดเมื่อสักครู่ก็ อันนี้เราจะเห็นรอยชื้นซึ่งน่าจะนานแล้วนะครับ เราลองวัดความชื้นดู ขึ้น 0% นะครับ ขึ้น 0% เพราะว่าเมื่อคืนฝนไม่ได้ตกนะครับ เราก็ลองดู จริงๆผมก็วัดหลายจุดนะครับ ผมวัดไปแล้วเนาะ ทีนี้เรามาไล่ดูรอย ตรงนี้ใต้แอร์นะครับ ใต้แอร์จะมีคราบน้ำอยู่นะครับคราบน้ำตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องเช็คว่ามันเป็นน้ำจากท่อน้ำทิ้งแอร์หรือว่าเป็นน้ำของน้ำฝนที่สาดเข้ามานะครับ ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าในตัวกล้องจะเห็นหรือเปล่า โอเค ก็ ถ้าในกล้องเห็นนะครับ คือถ้าเรามองเฉียงเฉียง เราจะเห็นรอยน้ำนะครับ รอยน้ำลงมาตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันมองเห็นไหม คือจากที่ผมดูนะครับ จากที่ผมดูมันมีรอยน้ำมาตรงนี้ นะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่า ตรงขอบหน้าต่างตรงนี้นะครับ น่าจะมีการรั่วซึม แล้วก็มีน้ำลงมานะครับ ลองมาดูตรงขอบหน้าต่างขอบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีรอยรั่วนะครับ ความชื้นตอนนี้ ขึ้นมา 0.6 นะครับ ขึ้นมานิดหน่อย นะ ขึ้นมานิดหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้ผมเริ่มตั้งปั๊มน้ำไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาปั๊มน้ำนะครับ ฉีด ขึ้นมาด้านบน นะครับ แล้วก็ทดสอบดูว่า เดี๋ยวผม จะลงไปทดสอบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันดูอีกทีหนึ่งว่าน้ำรั่วไหมนะครับ ครับ แล้วตอนนี้ก็ เทส ฉีดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดู ความชื้นข้างในกันนะครับ ตามขอบหน้าต่าง อันนี้ขึ้นมา 0.8 นะครับ อันนี้เพิ่งเทสไปน้ำข้างนอกก็ยังหยดๆอยู่นะครับ โอ้ อันนี้ 6 ประมาณ 6.4% นะครับ ซึ่งตอนแรกมันไม่ขึ้นเลยเนาะ นะครับ ลองมาดูตามขอบนี้ นี่มีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ 0.8% มุมนี้ขึ้นมานะครับ ประมาณ 1% กว่าๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นน้ำแอร์ เป็นน้ำที่ตรงท่อน้ำแอร์นะครับ ผมลองฉีดน้ำดูแลว อันนี้เห็นเป็นหยดน้ำเลยเห็นไหม เอ๊ะ พอเราลอง ตรวจจับความชื้นก็มีตัวเลขขึ้นมานะครับ โอเค ก็คือต้อง เดี๋ยวเราต้องเก็บต้องแก้นะครับ ก็คือ งานบ้านหลังนี้เราจะต้องแก้ ขอบหน้าต่างทั้งหมดนะครับแล้วก็รอยแตกรอยร้าวทั้งหมดนะครับซึ่ง จุดที่เราเทสจะเป็นชั้น2ของตัวบ้าน เราจะต้องเอานั่งร้านมาตั้งด้านข้างนะครับแล้วก็ทำการ สกัดเอาผนังเดิมที่มีปัญหานะครับให้เกิดรอยแผลแล้วเราก็เสริมคอนกรีตเสริมเหล็กเข้าไปนะครับ แล้วถึงโอเคครับก็ในลักษณะการทดสอบก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้เพราะบางครั้งความชื้นเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตานะครับเราอาจจะต้องอาศัยเครื่องมือเข้ามาช่วย เพื่อให้ได้ตัวเลขออกมาที่ชัดเจนในการตัดสินใจที่เราจะแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ โอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ